สวัสดีครับ ก็ตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากทำน้ำตกเองนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นไกด์ไลน์ให้นะครับสำหรับท่านใดที่ อยากมีน้ำตก แบบ ไฟฟรีนะครับ ก็ ทำจากโซล่าเซลล์นะครับ ก็ตรงนี้ อันดับแรกเนี่ยก็คือเรามีบ่อ โล่งๆนะครับ ร้างหลายปีแล้วนะครับ ก็เลยมารีโนเวทบ่อนี้ใหม่นะครับ ก็จะเอามาทำเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ แล้วก็มีม่านน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่า อันดับแรกเนี่ยต้องเริ่มต้นแบบไหนยังไงบ้างนะครับ ก็ตรงนี้นะครับบ่อก็ค่อนข้างจะชำรุดบางส่วนนะครับ ก็จะใช้ปูนก่อนะครับในการที่จะโปะนะครับ แล้วก็เอาลวดนะครับมาแซมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการโปะตรงไหนที่มันมีความร้าวความรั่วนะครับ แล้วก็ตรงนี้อันดับแรกเนี่ยเราก็เริ่มทำฐานนะครับ ฐานของน้ำตกก่อน ก็ ต้องใช้อิฐบล็อกนะครับ ก็คือตรงนี้ที่บ้านเนี่ย มีเศษอะไรเราก็เอามาใช้เป็นประโยชน์นะครับ ก็คืออิฐแดงอิฐบล็อกนะครับ แล้วก็ ปูนที่เหลือนะครับ ก็ ตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงกระบวนการสุดท้ายเนี่ยจะใช้ปูนก่อทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เรามาดูในส่วนของ การก่อขึ้นไปเป็นฐานก่อนนะครับ ก็จะบอกได้เลยว่าไม่มีอะไรที่มัน เป็นขั้นเป็นตอนหรือว่าไม่มีอะไรที่เป็นในเชิง ระดับวิศวกรหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ใช้มโนอย่างเดียวนะครับ ก็คือทุกสิ่งอย่างอยู่ที่หัวทั้งหมดเลย นะครับ ว่าหัวเราเนี่ยต้องการจะให้มันออกมาแบบไหนยังไงนะครับ ไม่มีการวัดเลยแค่ให้รู้ว่าทำยังไงให้ น้ำมันไหลลงมาให้ได้แค่นั้นเองนะครับ ก็น่าจะเป็น ช่างจำเป็นนะครับ ไม่เคยทำมาก่อน อันนี้เป็นการทำครั้งแรก ก็จะทุลักทุเลการช่างสักนิดนึงนะครับ ก็ลองดูเผื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ตรงนี้นะคะเมื่อเราก่อทำฐานที่แข็งแรงแล้วนะครับ เราก็ จะนำหินแม่น้ำนะครับ มาโปะๆด้านข้างนะครับ ให้ อุดรูให้ได้มากที่สุดนะครับ พอดี แถวบ้านเนี่ยก็จะมีหินแม่น้ำเยอะมาก เราก็เก็บมาแถวนั้น แล้วก็มาโปะๆเอานะครับ ก็ตรงนี้ก็พยายามแบบว่า อุดช่องนะครับ ไม่ให้น้ำเนี่ยมันไหลเข้าไปข้างในได้ นะครับ ก็ อย่างที่ว่านะครับ ก็คือเราใช้ ปูนก่อนะครับ ก่อเอาแล้วก็แปะๆเอา นะครับ แล้วก็เมื่อ เราก่อเสร็จแล้ว นะครับ ก็ทิ้งให้ปูนแห้งก่อนนะครับ อีกวันหนึ่งเนี่ยเราก็ไปซื้อนะครับ หินกาบ นะครับ ซื้อหินกาบมานะครับ ซึ่ง ที่บ้านนะครับ ทั้งจังหวัดเนี่ยมีอยู่ร้านเดียวด้วย นะครับ ก็ทุลักทุเลมากนะครับ ในการหาหินกาบมานะครับ เพื่อที่จะใช้ในการเป็นการนำทางของน้ำนะครับ ให้ไหลลงมาเนี่ย สวยแล้วก็ไปตามทิศทางที่เราต้องการ นะครับ การจัดวางหินกาบนะครับ ก็อยู่ที่ศิลปะของเราเลยนะครับ ว่าเราจะจัดวางชิ้นเล็กตรงไหนชิ้นใหญ่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้เราสามารถ create ออกมาได้เลย แต่ที่สำคัญเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ เมื่อเราแปะหินกาบไปแล้วนะครับ รูทุกรูนะครับ ที่อยู่ช่วงตามซอกตามอะไรเงี้ยนะครับ เราต้องใช้ปูนนะครับในการอุดทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ให้น้ำเนี่ยไหลเข้าไปข้างในให้ได้นะครับ ก็เราเนี่ยจะทำการค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆทำไป ค่อยๆดูไป เราก็ทำกระบวนการนี้ก็น่าจะทั้งวันนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นกระบวนการในการเทสระบบน้ำนะครับ ก็คือ ติดตั้งนะครับปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ลากสายยางนะครับ ให้ไปอยู่ด้านหลัง แล้วก็ต่อระบบท่อประปานะครับ ซึ่งตัวปั๊มน้ำเนี่ยตัวกระจายน้ำออกมาเนี่ยจะเป็นตัว6หุน นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมีตัวทดนะครับ ให้ลงมาเหลือ4หุนนะครับ ซึ่งสายยางตรงนี้เราก็จะใช้ตัว4หุนนะครับ ท่อประปานะครับ ที่เราต่อแล้วก็ติดตั้งเนี่ยก็ตัว4หุนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงท่อยาวๆนะครับ ก็จะทำการ เจาะรูนะครับ ถี่หน่อยนะ ประมาณทุก1นิ้วนะครับ 1นิ้ว1รู 1นิ้ว1รูนะครับ ตามความยาวทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะทำในรูปแบบ มีแบบน้ำตกด้วย แล้วก็ม่านน้ำด้วยนะครับ ส่วนตัวปั๊มน้ำนะครับ จะเป็นปั๊มน้ำ DC 12 โวลต์นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเรา ต่อท่อนะครับ ติดตั้ง ปั๊มน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไฟแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะใช้ในส่วนของโซล่าเซลล์นะครับ โซล่าเซลล์มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีแผงโซล่าเซลล์นะครับ 18 โวลต์นะครับ 20 วัตต์นะครับ 1 แผงนะครับ แล้วก็เป็นตัว charger 12 โวลต์ นะครับ แล้วก็เป็น แบตเตอรี่นะครับ 5 แอมป์นะครับ ตรงนี้เราก็ทำการติดตั้งระบบไฟนะครับ ก็ ตรงนี้ตัวแผงโซล่าเซลล์เนี่ยเราก็จะนำไป นะครับ ติดตั้งตรงหลังคาบ้านนะครับ เมื่อติดตั้งระบบไฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิดีโอให้ดูนะครับ หลังจากนี้ครับ เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการทุกสิ่งอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมวิดีโอนะครับ จากทุลักทุเลการช่างนะครับ เป็นการทำน้ำตกโซล่าเซลล์ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ก็ขอให้ทุกคนชมได้เลยครับ 5 4 3 2 1
แก่ๆไม่มันแน่เลยต้องกิน แม่ มันนี่เลยตั้งมันตั้งบ่อเสีย เดี๋ยวคนขับเข็นหนูทีนี้ เย้ แอบมันก็มี
โดดถีบสองตีนเมื่อไหร่กะเฮ็ด มีกี่ตีนถีบหมดนะ
สำหรับน้ำตกพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็ตอนนี้นะเสร็จสิ้นได้ประมาณ 98% แล้วนะครับ ก็เหลือแค่นำไม้เลื้อยนะครับ มา ปิด หรือว่านำมาเลื้อยตามท่อนะครับ ให้ดูสวยงามเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ งบประมาณที่ใช้นะครับ ก็คือไม่เกิน 3,000 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ อยากทำน้ำตก พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยตัวเองนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ ตรงไหนดีก็นำไปใช้นะครับ ซึ่งตรงไหนที่ดีกว่านะครับ ก็ลองหาคลิปอื่นดูหลายๆคลิปนะครับ เพราะว่า จากที่คุณพึ่งทำเนี่ยก็ไม่ได้ดูแค่คลิปเดียวนะครับ ก็ดูจากเพื่อนๆใน YouTube นี่แหละหลากหลายคลิปนะครับ แล้วก็มา นำมาใช้เป็นของตัวเองนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ